เอาเสียเป็นเทรนเนอร์เลย
อ่ะ เนี่ยเริ่มขยับไปนู่นแล้วพี่โอ มาเดินมาเออ นะพอพอพอ พอพอตรงอย่างเดียว
ทำไมมันดูมันลื่นๆวะ
ตรงอย่างเดียวพี่โอ
ตรงมาเลยตรงมาเลย
เดี๋ยวข้างหลังมันจะ
แกรีบยกเกิน
ยกตามไปเลย
ยก พอ ตรงมาตรงมา ค่อยค่อย เหมือนแกจะเก่งๆหน่อยครับ ครั้งแรกครั้งแรก ครั้งแรก มาอีกมาอีกเดินมาอีก เดินตรงมา ตรงอย่างเดียว อีก พอ หมุนเลย หุบแขนหุบแขน
ไปฝั่งนี้ฝั่งนู้นแรงสูง
ฝั่งนี้ ไปหมุนไปหมุนไป
เลยเลย
เลยเลยเลย พยายามหมุนมากดใกล้ๆรถเด้อ ถ้ากด เขียบไปโน่นล้อล้อนี่ลอย มันจะเอียงพยายามให้มันใกล้รถที่สุดเลย
ไปเดินถอยหลังไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องเดินกดเลย เวลาพี่กดอ่ะไม่ใช่กดอย่างเดียวกดแล้วยืดแขนช่วยด้วยนิดหน่อย ถ้ากดอย่างเดียวอ่ะ ปุ้งกีมันจะเข้ามาหาแม็กเทเลอร์
ถอยถอยอีกถอยอีกดีกว่า
เอาถอยนิดหน่อยก็ได้เอาอีกอีก
อีกอีกอีก
อีกอีกอีก ถอยอีก
เอายืดไปแล้วถอยอีกหน่อยนึง อ๋อ
อ้าว
นี่ ยืดด้วยเด้อถ้าไม่ยืดโดนล้อรถนะ
กดเลยกดเลย อย่าเพิ่งยืดวะกดให้มันลอยก่อนยังค่อยยืดมาให้บุ้งกีมันไหลมาหารถน่ะ กดให้มันลอยก่อน กดอีกกดอีก พอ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  อ้าวค่อยๆวาง ค่อยๆวาง ยกบูมอ่ะ
อ่ายกยกนี้ขึ้นอย่างเดียวใช่ไหม
ครับยกอย่างเดียวค่อยๆ ครับ มาแล้วยกอย่างเดียว โอ้ ไม่เห็นเป่าปากเลยเว้ย อ้าว เป็นยังไง
เดี๋ยวไม่เคย
ฮะ ฮะ
เดี๋ยว
โอ้ยมันไม่เสียเท่ารถเกี่ยวหรอก
รถเกี่ยวมันขึ้นได้ดู
จอดตรงไหนเสีย ตรงไหน รอข้างในเลย ผมว่ามันขึ้นง่ายกว่ารถเกี่ยวอะ รถเกี่ยวอันตราย เดี๋ยวเดี๋ยว ให้รถมาก่อน จอดโกดังครับนู่นครับข้างในนู่นแหละ เดี๋ยวพาเข้าไปข้างใน โอ้พอได้ไหมเนี่ย ไปได้ไหมเนี่ย โอ้ไปได้ไปได้ไปได้ไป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  เลยเลยเลย ได้ป่ะนี่ ไปไป โอ้ทางแคบเหรอ เดี๋ยว เออ นี่ โอ้ยายดิกดุยตัวนี่ โอ้ ยายดิกดุยตัวนี่ ฮะ โอ้ พี่มาเลยเคยหมุมมาเลย เคยหมุมมาเลยสมมาพี่บาเลยโอ
ไงง่ายไว้ง่ายเฮิมที่บ้านที่แบบที่พระเหมาะ
้
เออเนอเออ เอฟ ซี เอฟ ซี
โอ้ เอฟ ซี อ่ะ
กา เอฟ ซี เคยบ้าน
ฮะ
ที่แบบที่เพอะแบบที่
เอ้
เอฟ ซี เอฟ ซี ต้องมาเพบ้านที่แบบเพอะ
ฮะ
ตอนกิ้วแต่งกิ้ว
โอ้เห็นหน้าไม่ได้เลยนี่
อ่านั่นได้
ฮะ
เป็นตะพอตาเอฟ
เอ๊ะ
ซี
เดี๋ยวแวะไป คุยกันแป๊บหนึ่งก่อนค่อยกลับบ้านครับ ว้าวสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ โอ้ตะแกเตอ
เธอโอ้ยหนู โอ้ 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 ทำอะไรเกลียวกระเทะ โอ้
เฮ้ย เอ๊เห็นรถเขาไม่ได้เลยนะพวกเองนี่
มันไป เอฟ ซี เลย
เอฟ ซี ล่ะ
เอฟ ซี ดุกดุยเคยหมุมาแล้วแจะไปบ้านได้นะ
เป็น
เดินเลย เอฟ ซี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 
ดุกดุยแน่นอนนะ
นี่ดิโคมาสุเลย จ่ายเอ้ย จ่ายเราพี่บาทเฮ้ย บ้านพี่บาทโตเลยคะแนนท่าอะคะแนนท่าอื้ออื้ออื้อ เลยอื้ออื้อ
โอ้โอ้เจ้าทีมน้อยเก็บสวยเจ้าให้
ฮะ ฮะ
เก็บค่าคุ้มครอง เออเก็บค่าคุ้มครอง
อ่าอย่านุ้ย อย่านุ้ยมาดุอย่านุ้ยมาโนเคนนางลึง
อืม
ลุยบ้านเต้ยไงไง
อืม
มาคันปรำดุมจอดจึกจอดเชงปรำดุมเลยจอดเชงปรำดุมเลย
อืม
เส้นนางลึงเย็นน้ำรวมหมูแม่นน่ะชกปั๊บ ทำไงดอกบาทได้บ้าทำไงสิบบาท
อืม
ดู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 
โยนไตไตโอ้ยเลยเนาะ มาแก้วพอแล้วด้วย ฮะ ฮะ มือ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับผม นี่ พุงกีปีศาจ โอ้พุงกีมันสูสีกันเลยอะ มันตั้งแล้ว จานโอก็ประสบความสำเร็จแล้วทั้งขึ้นทั้งลงเองได้แล้วครับผ่านแล้วอืม
เฮ้ยใครวะพระ
ให้โอกาสครับให้โอกาสไม่มีปัญหาทำได้อยู่แล้ว
ไปกับพระบิ๊กไปไปกับพระบิ๊กไปเล่นไปเล่น
ครับ
เป็นยังไง
ฮะ
เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกเสียวๆหน่อยๆครับ
ขึ้นขึ้นลงครั้งแรกป่ะ
ครับครั้งแรก
รู้สึกกลัวกลัว
กลัว กล้ากล้า กลัว
ขึ้นกับลงอันไหนเสียกว่า
ผมว่าขึ้น
ฮะ ขึ้นบ่ เออ โอเคครับ ทีนี้ก็ปล่อยให้ขึ้นลงนี้ได้เลยล่ะ ได้แล้วผ่าน ลาทุกท่านเท่านี้แล้วกันสวัสดีครับ
เดินเอาเคนตีให้